สัตว์เลี้ยงของคุณเคยได้รับวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้ากันบ้างไหมคะ
เลี้ยงอยู่แต่ในบ้าน ไม่ต้องฉีดก็ได้มั้งครับ
ปีที่แล้วก็ฉีด ปีนี้คงไม่ต้องฉีดก็ได้ครับ
โรคพิษสุนัขบ้าอันตรายกว่าที่คิด รักษาไม่หายอาจถึงตายได้ โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อไวรัสชื่อเรบีสไวรัส ซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด สามารถเป็นพาหะที่ทำให้เกิดโรคได้ แต่ในเมืองไทยปัจจุบันพบว่าสุนัขเป็นตัวแพร่เชื้อที่สำคัญมากที่สุด รองมาคือโคกระบือ ซึ่งอาการของโรคจะส่งผลต่อระบบประสาท โดยเฉพาะระบบประสาทส่วนกลาง และอาจทำให้เสียชีวิต ปัจจุบันยังไม่มียารักษาโรคพิษสุนัขบ้าได้ ซึ่งผู้ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้านั้น มีอัตราการเสียชีวิต 100% แต่สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนค่ะ เริ่มเลี้ยงแล้วต้องรักหมั่นดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยง พาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เมื่อมีอายุ 2-4 เดือน และฉีดเข็มที่ 2 เว้นช่วงจากเข็มแรกประมาณ 1 เดือน หลังจากนั้นให้ฉีดซ้ำตามกำหนดทุกปี รวมทั้งต้องติดเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ให้ชัดเจน ตลอดจนต้องเก็บใบรับรองการฉีดวัคซีนไว้ด้วยนะคะ หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพรบโรคพิษสุนัขบ้า พุทธศักราช 2535 จะมีความผิดตามกฎหมาย โดยได้รับบทลงโทษ ตั้งแต่โทษปรับไม่เกิน 200 บาท ไปจนถึงโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ การควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ โดยอาศัยการบังคับใช้กฎหมาย เป็นเพียงมาตรการส่วนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือ เจ้าของควรดูแลสัตว์เลี้ยง ไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงออกไปนอกบ้าน เพราะอาจติดเชื้อพิษสุนัขบ้าได้ และการซื้อสัตว์มาเลี้ยงใหม่ ควรเลือกที่มีประวัติพ่อแม่ของสัตว์ ประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันโรค และหลังจากซื้อให้รีบพาไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์ และฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามเกณฑ์อายุ เพื่อป้องกันอันตรายจากการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า และเป็นการดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยง ให้แข็งแรงปลอดโรค ไม่เป็นอันตรายต่อเจ้าของ และประชาชนทั่วไปค่ะ
เคยเห็นกัน อาการของคนที่เป็นพิษสุนัขบ้าที่ว่าน่าสงสารมาก ควรที่จะไปฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมัน เขาจะได้ไม่มีลูกยั้วเยี้ยไปรบกวนชาวบ้าน คือถ้ารักเขาจริง ควรจะดูแลป้องกันอันตรายเขาด้วยจากรอบข้าง
สำหรับประชาชนทั่วไปที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง และเป็นบุคคลที่ต้องสัมผัสกับสัตว์อยู่เสมอ ก็ควรฉีดวัคซีนป้องกันไว้นะคะ และหากถูกสัตว์กัด โดยเฉพาะสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ อย่าชะล่าใจ ควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อรักษาและฉีดวัคซีนให้ครบนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์